ต่อนะครับ ไหว้ พระเจ้าตากสินนะครับ แล้วเคลื่อนขบวนออกได้นะครับต่อไปจะเป็นสิงโตนะฮะต้องถ่ายเป็นช็อตๆไปนะครับ ไม่สามารถถ่ายได้แบบ1 ชั่วโมงได้ ต่อตัวนะครับ น้องผมก็เล่นด้วยนะฮะ นี่นะน้องผมคนเนี้ยเนี่ย ต่อไปเป็นมังกรเก้าไม้นะครับ ถ่ายไปช่วงๆไปนะฮะถ่ายยาวไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปไม่ได้นะฮะเดี๋ยวคลิปมันหลุดไปนะครับ คือมันจะเด้งออกนะครับเสียดายมากเลยนะ มังกรเก้าไม้นะครับ หนึ่งเดียวในจังหวัดนครสวรรค์นะฮะเป็นคณะแรกนะครับ นี่นะฮะคณะแรกของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก่อตั้งเมื่อปี 2556 นะครับ หนึ่งเดียวในอำเภอชุมแสงและจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มังกรเก้าไม้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะนิยมเล่น ในประเทศจีนนะครับ ในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่าตัวมันเบา ไม่หนักเหมือนมังกรทองนะครับ แสดงไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวไปแสดงอีกทีหนึ่งตรงศาลเจ้า ต่อไปเป็นกองย้อนยุคแล้วก็ล่อโกนะครับ ตอนนี้ทุกคณะก็กำลังจะไปรอที่ ศาลเจ้านะครับ วันนี้ก็ตรงวันเสาร์พอดีเลยนะฮะวันหยุดของเด็กๆหลายคนนะครับ เฮ้ย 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 นี่นะเสียงกองชุมแสงจะเป็นเฮ้ย เอ้ย ตอนนี้เป็นเวลา 7:17 นาที อ้าวเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 ต่อไปล่อโกนะครับ เฮ้ย ตอนนี้ทุกคณะไปเกือบทุกคณะแล้วนะฮะไปรอ standby อยู่ที่ศาลเจ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับศาลเจ้าชั่วคราว เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงก็อยู่ข้างหลังนะครับ นี่นะฮะ สิ่งที่เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเนี่ยท่านโปรดปรานมากที่สุดคือล่อโกนะครับ ป่วยเสียงให้พระเจ้าตากสินนะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะฮะ ถือว่าจัดงานในตรงวันเหมาะนะครับวันเสาร์ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:20 น.เป๊ะเลยนะครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ยังไม่เข้าศาลนะครับยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย นะฮะ ออกมาจากศาลเดิมตอน 6:32 น.แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ออก นี่นะครับกระถางธูปกับองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ นะ สมัยก่อนเขาจะเรียกเจ้าพ่อนะฮะยังไม่มีเจ้าแม่นะครับ ก็มีเรื่องราวนะครับว่าเจ้าพ่อชุมแสงเนี่ยไปสู่ขอเจ้าแม่เกยชัยนะครับ ก็ทำพิธีนะครับจนสำเร็จ นะครับ ได้เจ้าแม่เกยชัยมาก็เลยปัจจุบันจึงได้ชื่อว่าเป็น เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ นี่นะครับ คนเยอะมากโอเค เดี๋ยวขอไปตรงศาลนะฮะ จบคลิปก่อนนะ